พบกับ ผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยนะครับในรายการกริชชีวิตกลับด้านนะครับทางช่อง Facebook กฤษพลเดชวิสัยนะครับแล้วก็ Facebook ดรกฤษพลเดชวิสัยแล้วก็ช่อง YouTube นะครับกริชโพสต์ชาแนล นะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง คดีน้องชมพู่นะครับคดีลุงพลคดีป้าแตนนะครับซึ่งเป็นควันหลงจากเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้นะครับ เป็นการไปศาลนัดแรกนะครับของลุงพลป้าแตนนะครับ ลุงพลไม่ได้ไปขึ้นศาลนะครับไปศาลนะครับไปฟัง การสืบพยาน นะครับซึ่งปากแรกก็เป็น สาวิตรีนะครับแล้วก็ปรากฏว่าสืบพยานไม่จบไม่เสร็จนะครับวันหนึ่งก็จะไปต่อกันในวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้ากันนะครับก่อนที่จะมาเข้าเรื่องราวนะครับของ คดีของน้องชมพู่นะครับ ผมบอกบุญนิดหนึ่งนะครับว่าใครที่ จะร่วมทำบุญสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับขนาดเท่าองค์จริงนะครับ บริจาค หนึ่งพัน บาทนะครับจะเขียนชื่อนามสกุลไว้ที่ฐาน นะครับ สร้างขึ้นที่ ข้างเจดีย์พันปีวัดราชบูรณะพิษณุโลกครับ แล้วใครจะบูชาพ่อปู่แม่ย่าซึ่งเป็นเหล็กน้ำพีนะครับคู่ละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็มี องค์พญานาคนะครับองค์เล็กลงมาหน่อยนะครับบูชาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็พระนางพญาสยามนะครับ ซึ่ง ครูบาบุญล้อมนะครับแล้วก็อาจารย์จ้ำศรีบูรพา เป็น ทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับแล้วก็มีหม่อมหลวง วันชัยนวรัตน์เป็นประธานในพิธีนะครับเป็นผม เป็นประธานในการ จัดงานนะครับ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ไป สมทบทุนสร้าง พ่อปู่แม่ย่าองค์เสมือนองค์จริงนะครับ inbox เข้ามานะครับใน Facebook กิจพลเดชวิสัยใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยแล้วก็ในเพจเพจใหม่ที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นนะครับคือเพจกิจโพสต์ชาแนลนะครับ อ่ะคราวนี้ หลายคนไม่รู้นะครับว่าเรื่องราวของคดีน้องชมพู่แล้วก็ คดีของ ลุงพลป้าแตนนั้นมันเป็นอย่างไรนะครับก็ฟังเขาเล่ามาในการ ผมมาจับเรื่องนี้ผมมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้นะครับก็มีหลายคน ก็ เถียง ก็แย้งกับผมนะครับทั้งทาง คอมเมนต์ต่างๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับมันมีความเห็นต่างได้ ก็ก็ดีนะครับมันเป็นความสวยงามของ ระบบประชาธิปไตยนะครับแต่ในวงเล่าวงข้าววงสนทนาต่างๆนะครับเมื่อคุยกันถึงเรื่องนี้นะครับคนก็ จะบอกว่า ลุงพลเป็นคนทำลุงพลเป็นคนทำนะครับ ลุงพลเป็นคนทำผมก็จะพยายามอธิบายให้ฟัง นะครับว่าลุงพลเป็นคนทำหรือไม่ ก็ไม่มีใครรู้นะครับแต่ผมจะเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างไรนะครับผมก็จึง จากวงเล่าก็มาในการไลฟ์ของผมนี้เพื่อที่จะ เป็นข้อมูล อีกข้อมูลหนึ่งนะครับสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของคดีนี้นะครับ เหตุเกิดเมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับสองปีนะครับสองปีอีกนิดหน่อย นะครับ มาแล้วนะครับช่วงปีแรกนะครับก็เป็นปีแห่งการรวบรวมหลักฐานตำรวจก็จะรวบรวมหลักฐานทุกอย่างเลย นะครับ ทั้งไปสอบพยานไปสอบแบบปูพรมเลยนะครับปีหนึ่งเต็มๆนะครับถึงสรุปได้ นะครับว่า มีผู้ต้องสงสัย นะครับก็คือผู้ต้องหา ก็สรุปว่าผู้ต้องหาก็คือ ลุงพล ก็เลยออกมีหมายจับขึ้นมานะครับ แล้วพอมีหมายจับลุงพลก็ไปมอบตัว โดยที่ตำรวจไม่ต้องไปตามจับ มอบตัวเสร็จแล้ว ตำรวจก็พาลุงพลนั่งเฮลิคอปเตอร์นะครับมาที่สภ.ที่เกิดเหตุนะครับ อ่ะข้อกล่าวหา มีสามข้อนะครับในปีแรก ช่วงแรกก็มีกล่าวหาว่าพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี ไปเสียจากบิดามารดาโดยประสิทธิ์จากเหตุอันควรนะครับ ข้อสองทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย ข้อสามนะครับกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ก็คือพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือข้อที่หนึ่งก็หาว่าลุงพลเนี่ยพรากน้องชมพู่ มาจากพ่อแม่นะครับข้อที่สองก็คือเมื่อพรากมาแล้วก็ทอดทิ้งน้องชมพู่นะครับ โดยที่ปราศจากคนดูแลทำให้น้องชมพู่ ถึงแก่ความตายนะครับแล้วก็ข้อที่สามก็คือ จัดการเคลื่อนย้ายศพสภาพแวดล้อมในบริเวณ ที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสามข้อหา นะครับและข้อหาที่สามนี้ก็ป้าแตน ก็โดนด้วยนะครับ ในช่วงนั้นก็คือมันเป็นช่วงที่การเมืองร้อนแรงมากๆมันมีโควิด มันมีม็อบ สามนิ้ว ที่จะโค่นล้มรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มันกำลังคุกรุ่นมากเลยช่วงนั้นนะครับ ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่า ทำไมตำรวจรีบสรุปสำนวนและรีบกล่าวหาลุงพลอันนี้เป็นเพียงข้อสังเกต แต่ตำรวจก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่ได้เกี่ยวกันกับการเมืองนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับพอมาถึงเดือนสิงหาคมก็แจ้งข้อหาเพิ่มนะครับข้อหาเพิ่มว่า ข้อหาฆ่า ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนานะครับเป็นสี่ข้อหาด้วยกันสำหรับลุงพล การอธิบายนะครับของตำรวจนะครับก็บอกว่ามี พยานหลักฐานเชื่อได้ว่านะครับลุงพลเป็นผู้ก่อการ ก็คือมีทั้ง ประจักษ์พยานนะครับมีทั้งวัตถุพยานนะครับมีทั้ง พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ยังมีทั้งหลักฐานทางไสยศาสตร์ด้วยนะครับ แพทย์สันนิษฐานว่า น้องชมพู่นั้นเสียชีวิตจากการขาดน้ำ และขาดอาหารครับ ไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศ ไม่พบบาดแผลที่ทำให้ถึงแก่ความตายได้นะครับ นั่นคือคือความลงความเห็นของแพทย์นะครับ แต่มันก็ย้อนแย้งกับการสรุปสำนวนนะครับของตำรวจนะครับว่า สรุปว่าก็มีคนร้ายพาน้องไปทิ้งไกลๆเพื่อเป็นอาการอำพรางคดีนะครับ ช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไปนะครับ มันอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่สิบเมตรแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงน้องร้องเลย ก็คาดว่าคนที่พาน้องไปนั้น ก็เป็นคนใกล้ชิดก็คือลุงพล นะครับบริเวณพบศพนะครับก็จะมีรถ รองเท้ามีรถแบ็คโฮซึ่งเป็นของเล่นนะครับ ตกอยู่นะครับก็แสดงว่า น้องชมพู่ก็นำติดตัวไป กับ คนร้ายด้วยก็คือไปกับลุงพลด้วยนะครับ แล้วก็ ก็มีช่วงเหตุการณ์ตอนไปรับส่งพระนะครับซึ่งลุงพล เดินทางไปรับส่งพระนะครับก็บอกว่า ตอนนั้นนะครับน้องลุงพลพาน้องชมพู่ไปแล้วนะครับแล้วก็ น้องชมพู่คงจะหมดสตินะครับก็เลยเอาไปซ่อนไว้ท้ายบ้าน แล้วก็ไปรับพระก่อนแล้วก็เมื่อรับพระเสร็จแล้วก็ ก็กลับมานำน้องชมพู่นะครับที่ยังไม่เสียชีวิตนะครับ ไปทิ้งไว้บนภูเหล็กไฟนะครับจน น้องเสียชีวิตด้วยการขาด น้ำ ขาดอาหาร ในเวลาต่อมานะครับ แล้วก็มีการจัดการกับสภาพศพนะครับโดยการถอดเสื้อผ้า จับทางขาให้มีลักษณะเหมือนถูกกระทำชำเรา นะครับแล้วก็ตัดเส้นผมนะครับโดยใช้ มีด โดยใช้ของมีคมนะครับ สับฟันเถือตัด เส้นผมไปเพื่อไปทำ พิธีกรรมทางไสยศาสตร์ นะ นั่นก็คือการสรุปสำนวน ของ ตำรวจนะครับมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ที่ไปสอบพยานนัด ไป มีสอบพยานนัดแรกเมื่อวานนี้นะครับก็คือสอบ ก็สอบ สาวิตรีนะครับ ซึ่งเป็นแม่ก็คือจะเล่าเรื่อง ราวต่างๆที่ สาวิตรีรู้นะครับสาวิตรีก็คงจะรู้พอๆกับตำรวจรู้เพราะว่าตำรวจไปสอบสาวิตรีไปแล้วก็เลยให้สาวิตรีไปเล่าให้ฟังให้ศาลท่านฟัง การขึ้นศาลก็มีการ สืบพยานสอบพยานก็คือ มีพยานฝ่ายโจทก์นะครับ ฝ่ายโจทก์ก็คือที่พยายามทำไงก็ได้ให้ให้ลุงพลมีความผิด นะครับ แล้วก็แต่ ทนายฝ่าย จำเลยคือทนายฝ่ายลุงพลก็มี สิทธิ์ซักค้าน นะครับซักค้าน เพื่อทำให้ ความน่าเชื่อถือของพยานฝ่ายโจทก์ลดลงให้ศาลท่านพิจารณา เมื่อวานก็สอบไปปากเดียวสืบไปปากเดียวครับแล้ววันที่เก้าสิงหาก็จะสืบอีก ปากเดิมนะครับก็คาดว่าจะเสร็จ นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นสืบพยานทั้งฝ่ายโจทก์ทั้งฝ่ายจำเลยนะครับก็มียี่สิบ สามสิบปากก็ไม่รู้กันแล้วแต่ที่ ที่ส่งไปมันมีมันมีมันมีไทม์ไลน์อยู่แล้วนะครับว่าจะเชิญใครไปมั่งใครมั่งก็คาดว่าภายในปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เนี่ยคงจะสอบพยานเสร็จสิ้นทุกปากคาดว่านะครับถ้าเสร็จสิ้นทุกปากปีใหม่นะครับ ต้นปีก็น่าจะมีการพิพากษาศาลก็คงจะมาตัดสิน นะครับว่าเป็นยังไงระบบยุติธรรมของเมืองไทยเป็นระบบกล่าวหานะครับตอนนี้ลุงพลถูกกล่าวหา ว่าทำความผิด ถูกกล่าวหานะครับ แต่สังคม กล่าวหาไปแล้ว โดยเฉพาะ สื่อมวลชน กล่าวหาลุงพลไปแล้วว่าลุงพลมีความผิด อธิบายให้ฟัง ยืดยาวเป็นขั้นตอน ประหนึ่งว่า คนที่ เป็นพิธีกรพูด นั่งอยู่ในเหตุการณ์ นั่งเลย หรือนอนอยู่ในเหตุการณ์ ไม่รู้นะครับฟังดูแล้วก็น่าเชื่อถือแล้วปรากฏว่า คนเชื่อด้วย สังคมเชื่อไปแล้วว่าลุงพลมีความผิด แต่ก็ยังมีสังคมมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่เชื่อซึ่งเป็นแฟนคลับลุงพล โดยเฉพาะยูทูบเบอร์ห้าหกสิบช่อง ที่ไม่เชื่อว่าลุงพลมีความผิดเพราะว่าเป็นประวัติศาสตร์ ชาติไทยที่ยูทูบเบอร์ เยอะที่สุด ที่ไป อยู่ที่มุกดาหารหน้าศาลมุกดาหารเมื่อวานและยูทูบเบอร์น่ารักไม่เข้าไปบริเวณศาลครับอยู่ปากประตูศาล แล้วก็มีความทนอดทนมากๆนะครับไปตากแดดตากฝนตากลม กันนะครับบางคนก็เดินทางไปจากกรุงเทพเดินทางไปจากจังหวัดอื่นๆเยอะแยะมากมาย เพื่อไปรอทำไปถ่ายทอด เขาไม่มีวิญญาณสื่อมวลชนจริงๆซึ่ง ผมก็เคยเป็นสื่อกระแสหลักนะครับผมเคยทำช่องใหญ่ นะ ผมเคยเขียน บทความลงในหนังสือพิมพ์หัวใหญ่ๆนะครับ ก็ ยังแบบ ยังอายเลย ว่าสื่อยูทูบเบอร์นี่แม่งโคตรเจ๋งกว่าสื่อกระแสหลักอย่างพวกเราอีกจะด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วการนำเสนอก็เสนอแบบบ้านๆเสนอแบบไม่มีพิธีรีตองอะไรก็ถ่ายไปบ้านๆเสียงได้ยินบ้างไม่ยินบ้างก็ไม่เป็นไร นะครับคนก็ติดตามกันติดตามเยอะมากนะครับแต่ละช่องติดตามเป็นหมื่นหลายหมื่นคนบางช่องเป็นแสนคนนี่คือเสน่ห์นี่คือ ความสำคัญความน่าเชื่อถือซึ่ง พี่น้องประชาชน ดูยูทูบเบอร์ เชื่อยูทูบเบอร์ นะครับเมื่อวานไม่มีสื่อกระแสหลักไปเลยนะครับเรื่องนี้ก็จะเงียบหายไปถ้าไม่มีสื่อกระแสรอง อย่างยูทูบเบอร์ทั้งหลาย นะครับ วันนี้ผมก็จะเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับหลายคนก็บอกว่าผมเข้าข้างลุงพล ก็คือมีลุงพลข้างเดียวครับมันไม่มีสองข้างนะ ครับไม่มีสองข้าง ถ้าอย่างคดีของ น้องแตงโมครับก็มีข้างแม่น้องแตงโมกับข้าง ผู้ถูกกล่าวหาจำเลยหกคนบนเรืออันนั้นเข้าข้าง แม่น้องแตงโมหรือจะเข้าข้าง จำเลยอันนั้นมีให้ข้างให้เลือกแต่คดีลุงพลมันไม่มีข้างอ่ะมีข้างลุงพล แล้วมันมีข้างใครอีกมันไม่มีอ่ะ มันไม่มีข้างใครนะครับหรือข้างแม่น้องชมพู่ หรือเปล่าเออใช่น่าจะข้างแม่น้องน้องชมพู่ นะครับ ก็ ก็ ก็ไม่ไม่รู้จะทำยังไงหรือถ้า ถ้าผมเข้าข้างแม่น้องชมพู่ให้ผมก็ต้องโจมตีลุงพลใช่ไหมโจมตีว่าลุงพลผิดจริงผิดจริงอย่างนี้เหรอ นี่ก็ไม่ไม่รู้นะครับผมผมก็ไม่รู้ผมวิเคราะห์ตามเนื้อผ้า ถ้าเกิดว่าผมเห็นว่าลุงพลผิดผมก็จะไม่ออกมาพูดแบบนี้หรอก นะเพราะผมก็ไม่ได้รู้จักกับลุงพลนะครับแล้วก็ไม่มีความผูกพันอะไรเลย ผมก็วิเคราะห์แบบนี้นะครับทุกเรื่องที่ผมวิเคราะห์ไปดูย้อนหลังได้นะครับห้าสิบกว่าคลิป ผมวิพากษ์วิจารณ์ในมุมมองของผมจะผิดหรือถูกผมไม่รู้ แต่เป็นมุมมองของผม นะตามประสบการณ์ของผม ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อใครจะเห็นต่างก็ไม่เป็นไรก็คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาได้ในใน YouTube กิจโพสต์ Channel คอมเมนต์มาผมรับฟังนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน เป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตาม ชม คิดชีวิตกลับด้านนะครับผมก็พยายามจะนำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับวันที่สี่กรกฎาคมนะครับ ผมจะฉลองครบรอบหนึ่งเดือน ในการเป็นยูทูบเบอร์ของผมนะครับในการ ไลฟ์สดในช่องยูทูบเบอร์กริชโพสต์ชาแนลครั้งแรกเพื่อพูดคุย กับเพื่อนๆ นะครับเป็นครั้งแรกจะเริ่มสัก ห้าโมงเย็น นะครับ มาพูดคุยมานำเสนอมาดุด่าว่ากล่าวได้นะครับผมน้อมรับทุกคำติชม แล้ววันนี้ขอบคุณมากมากครับขอบคุณ มาดามลาเต้ครับขอบคุณอาจารย์จ้ำศรีบุรพานะครับ ขอบคุณช่องแฉสิยันเงานะครับขอบคุณช่อง แฉ มันมันคนละช่องครับแฉสิ Channel กับแฉสิยันเงา Channel ครับขอบคุณก๊อกก๊อกนิวขอบคุณ อิสระและหนูนิดนะครับขอบคุณ มหามุนีเฟมิลี่ครับขอบคุณ นะครับขอบคุณทุกท่าน ที่ ติดตามชมนะครับใกล้จะเจ็ดหมื่น เร็วๆเร็วเร็วเร็วนี้แล้วนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับก็ย้อนไปดูข้างหน้าครับอย่าลืมนะครับ ช่วยบริจาคช่วยสร้าง พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเท่าเสมือนองค์จริง กันด้วยนะครับวันนี้ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี